สวัสดีเช้าวันเสาร์จ้า เช้านี้พรก็ทำหน้าที่คือเก่าละจ้า นึ่งข้าวเป่าไฟไว้ท่าลูกท่าผัวคือเก่า เช้านี้ลูกเต้าเหล่าดากก็ตื่นแต่เช้ากันเบิดซุคนละจ้า ส่วนไอ้อะตอมเพิ่นก็ไปหาข้าวซอยพ่อเพิ่นแต่เช้าๆพู้นละ ส่วนไอ้จ่อยก็เลยบ่ไปจ้า ไอ้จ่อยก็เลยอยู่นำแม่ท่าเฮ็ดแนวอยู่แนวกินท่าพ่อกับน้องว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าเด็กน้อยเด็กดากเราสิตื่นผิดปกติจ้า พรก็เลยเป็นสิตกใจแหน่จักหน่อย แต่เก่าเพิ่นบ่เคยตื่นเช้าจั่งซี้จักเทื่อจ้า คันวันหยุดเสาร์อาทิตย์ <laughs> อ้ายกับน้องเพิ่นพากันตื่นขึ้นมาเพิ่นก็มาเว้ากันอ้อมแอ้มอ้อมแอ้มละจ้าว่าอะตอมสิไปหาข้าวนำพ่อเด้อ อ๋อมไปบ่ว่าซั่น ส่วนอ้ายเพิ่นก็ว่าบ่ อ้ายสิอยู่กับแม่ อ้ายสิเฮ็ดแนวกินท่าเด้อเพิ่นว่า แม่ก็เลยโอ้ มื้อนี้คือผิดปกติอีหลีแท้น้อว่าซั่นจ้า <laughs> ก็เว้าหยอกเว้าหัวกันไปละจ้ากับลูกกับเต้า เมนูในเช้านี้พรว่าสิซุปบักเขือจ้า บักเขือนี่ก็อยู่หลังบ้านละจ้า พรก็บ่ได้ไปเบิ่งต้นจักเทื่อจ้า บัดมื้อวาน โอ้ บ่แม่นมื้อวานนะจ้า มื้อเช้านี้ไปแปรงฟันพรละเห็นต้นบักเขือ หน่วยบักเขือละเต็มอยู่จ้า ก็บ่ถึงว่าเต็มหลายดอกจ้า พอได้ป่นพอได้เนียนนี่ล่ะจ้า พรก็เลยย่างไปเก็บมาจ้า หลังจากนั้นพรก็สิเอาปลาทูมาใส่ละจ้า ปลาทูพรก็เหลือตัวหนึ่งตั้งแต่มื้อวานมื้อก่อนมื้อตึงคือเก่าล่ะจ้า อันตอนแรกพรก็สิล้างน้ำซะก่อนจ้า แล้วพรก็สิเอาปลาแดกมาใส่จ้า ปลาแดกมื้อนี้ก็สิใช้ปลาแดกปลาร่ำจ้า ให้ไอ้อ๋อมไปเอามามื้อเช้านี้จ้า ปลาแดกตอนอย่างดี หอมห่วยห่วยจ้า ตำดังตวนตวน <laughs> หลังจากที่ใส่น้ำปลาแดกแล้วแล้วก็รอให้น้ำเดือดจักหน่อยจ้า พรก็สิเอาบักเขือลงไปใส่เลยจ้ากับปลาทู พรเอาบักเขือกับปลาทูลงใส่แล้วพรก็สิปิดฝาจ้า รอให้เพิ่นสุก ในระหว่างที่พรรอให้บักเขือสุกพรก็สิมาคั่วปลาไว้ท่าทอด ปลานี่พ่อใหญ่ก็ซื้อมาแต่มื้อวานพู้นล่ะจ้า ห้าสิบบาทได้บักหลาย พรว่ามันประมาณจักโลกว่าพู้นล่ะ พรก็เอาปลามาละลายน้ำละจ้า เพราะว่ามื้อวานพรบ่ได้คั่ว พรคาแต่ยาก จักยากอิหยังดอกว่าจ้า แต่ละมื้อแต่ละเว็น <laughs> ถามว่าพรยากบ่ พรก็ยากตลอดเวลาจ้า เช้ากลางวันเย็นจ้า บ่ได้ไปไสจักเทื่อจ้า ยากแต่นำอยู่ครัวอยู่เรือนอยู่ซานนี่ล่ะ คั่วปลาไปคั่วปลามาพรก็สิอ่อนละจ้า โตปลาเทิงโตน้อยพอดีกิน เทิงอีกอย่างหนึ่งมันก็ไข่จ้า ไข่เต็มท้องอยู่จ้า พรก็เลยอู้เป็นตาสิอ่อนแรง เทิงเขาเจ้าก็ให้มาบักหลายเดะจ้า บ่ขึ้นตาชั่งพร้อมจ้า ห้าสิบบาท สาวใส่สาวใส่ว่าซั้นจ้า พ่อใหญ่เพิ่นว่า ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า หลังจากที่พรคั่วแล้วแล้วพรก็สิมาทำการปรุงปลาไว้ท่าทอดเลยจ้า อันดับแรกพรก็สิใส่เกลือแหน่จักหน่อยจ้า บัดนี้ก็สิตามด้วยรสดีจ้าสองช้อน บัดนี้ก็ตามด้วยผงนัวเลยจ้า แล้วก็สิขยำให้เข้ากันจ้า พรก็ขอใช้มือแหน่จักหน่อยเด้อ หลังจากที่พรหมักปลาแล้วแล้วพรก็สิตักบักเขือขึ้นมาพักจ้า เพราะว่าหั้นสิแกะตอนนี้มันก็ร้อนเนาะจ้า ก็เลยสิพักให้เพิ่นเย็นแหน่จักหน่อย ตักบักเขือปลาทูแล้วแล้วพรก็บ่รีรอแล้วจ้า พรก็สิทำการแสดงทอดปลาเลย ปลามื้อนี้ก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บคักจ้าพี่น้อง บางคนก็สิท้วงทัพพีพรเนาะจ้า อย่าโฟกัสหม้องทัพพีจ้า โฟกัสหม้องตอนปลาเอาซะ <laughs> เพราะว่าพรใช้ผิดประเภทจ้า ก็บ่เชิงผิดประเภทหรอกจ้า เพราะว่าพรหาตะหลิวบ่ทันเห็นอยู่จ้า จักไปอยู่แจไสจ้า สงสัยสิไก่เอาไปกินแล้วบุพรว่า <laughs> เพราะว่ายามมื้อเช้ามาไก่ละล้างถ้วยให้ต่องแหล่งต่องแหล่งอยู่ เมนูทอดปลาผ่านไปพรก็สิมาทำการแสดงแหน่นบักเขือต่อละ อันดับแรกพรก็สิแกะปลาทูที่พรพักไว้นั่นล่ะจ้า มาใส่ครกแล้วก็สิตำให้แหลก ก็สิเอาก้างเพิ่นออกอยู่เด้อจ้า พรก็มาตำใส่กับบักเขือเลยจ้า บักเขือพรก็สิบ่มักตำให้แหลกปานใดจ้า พรก็สิยั่วๆๆๆแหน่จักหน่อยก็พอ หลังจากที่พรยั่วบักเขือให้เพิ่นแตกแหน่จักหน่อยพรก็สิซอยผักใส่เลยจ้า มื้อนี้พรละบ่มีผักหอมจ้า มีแต่หอมบั่วบ่มีหอมเปรย์หอมมนต์จ้า ก็ใส่ตามมีตามเกิดล่ะจ้า มีหยังพรก็ใส่อันนั้นล่ะ แล้วก็สิใส่บักพริกขั่วจ้า พรบ่ใส่บักพริกจี่ เพราะว่าพรบ่มีบักพริกดิบ แล้วก็ต่อด้วยผงนัวค่ะหนึ่งช้อน แล้วก็ตามด้วยปลาร้าค่ะ เหยาะลงไปเลยค่ะ เพื่อความนัวและความเค็มคือเก่าล่ะจ้า <laughs> ถามว่าโรคไตบ่ บ่ฮู้จ้าหม้องหั้น ฮู้แต่ว่ากินแซ่บนอนหลับก็พอละจ้า <laughs> หลังจากที่ปฏิบัติการแล้วแล้ว พรก็สิหาพาข้าวพาน้ำมาลงละจ้า ก็เอิ้นลูกเอิ้นเต้ามากิน ส่วนลูกเต้าก็บ่มากินนำพ่อนำแม่จ้า ก็มีแต่พ่อกับแม่กินละจ้า เด็กน้อยเด็กหลาเพิ่นละว่าพากันอิ่มละจ้า แม่ก็เลยว่าไปอิ่มหยังมาว่าซั่นจ้า เพิ่นเลยว่าไอ้อ๋อมน่ะทอดซี้นสู่อาต๋อมกินแซ่บบักคักว่าซั่นเพิ่นว่า แม่ก็เลยว่าโอเค อิ่มก็คืออิ่ม ถ้าหิวก็มากินเด้อ แม่ทอดปลาไว้ให้ ในขณะที่กำลังพากันกินข้าวกินน้ำอยู่จ้า พรก็ถามพ่อใหญ่เด้จ้า พ่อใหญ่เจ้าฮู้บ่ว่าแก้วอิหยังตั้งอยู่ต่อหน้าข้อยนี่ <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นก็ตอบพรมาล่ะจ้า ฮู้ หมู่เจ้าน่ะนามสกุลคองแก้วเพิ่นว่า <laughs> พรเลยว่าโอเคถูกต้องว่าซั่นจ้า เพราะว่ากินข้าวยามใดต้องมีแก้วน้ำตั้งทางข้างโลดจ้า ถ้าบ่แก้วน้ำตั้งทางข้างกินข้าวบ่แซ่บ เพราะว่าย้านแค้นข้าวจั่งซี้นะจ้า กินข้าวไปนำก็ซิมน้ำไปนำ <laughs> แต่พ่อใหญ่เพิ่นผั้นบ่แม่นจ้า เพิ่นกินข้าวแล้วแล้วเพิ่นก็จั่งไปกินน้ำเทื่อเดียวเลยจ้า เพิ่นบ่ได้มาตั้งคือหมู่พร พรกับพ่อใหญ่พากันกินข้าวไปนำก็เว้ากันไปนำล่ะจ้า ก็เว้านัวหัวม่วนกันไปจ้า ตามประสาผัวเมีย มีอิหยังอิหยังก็เว้าสู่กันฟังจ้า ผัวเมีย บางเทื่อมีปัญหาเราก็เว้าสู่กันฟัง แต่คันบ่เว้ากันน่ะแสดงว่าเครียดให้กันจ้า ผัวกับเมีย <laughs> ท้ายคลิปนี้พรก็ขอขอบคุณพ่อๆแม่ๆพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า ที่เข้ามากดไลก์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามให้พรจ้า